การจัดการกับ devil แบบเด็ดขาดที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ ฆ่ามันให้ตายค่ะ การจัดการกับ devil นะคะบางครั้งเนี่ยเราจะมีนางฟ้าแล้วก็มัจจุราชหรือว่าตัวฝ่ายดีและฝ่ายร้ายเนี่ยขึ้นมาสองข้างเราข้างซ้ายกับข้างขวาถูกไหมคะเขาสองคนเนี่ยก็จะคอยกระซิบข้างๆหูเราเราจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง และทีนี้เนี่ย ไอตัวที่มันเป็น devil อ่ะมันจะชอบเอาความจิตใต้สำนึกที่เราเคยชินของเราเนี่ยออกมามันจะชอบทำให้เราขี้เกียจ แต่ตัวนางฟ้าเนี่ยก็จะแบบมองโลกในแง่ดีใส่ซื่ออะบางทีถ้า mindset ไม่แข็งนะคะ แล้วก็ angel เนี่ยไม่แข็งแรงพอนะ angel strong พอเนี่ย angel ก็จะเป็นเหยื่อของ devil ได้นะเหล่า angel ทั้งหลายนะอย่าลืมนะคะ จงแข็งแรงจง strong ค่ะ จงสวยสดจงงดงามจง strong เข้าไว้ แล้วกระชากวิญญาณของ devil ออกไปซะนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ